สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกท่านครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นในวันที่ 6 เมษายน 2565 นะครับมาปะเจอกันกับเจรงสามเล่าครับวันนี้ผมมีข่าวอย่างร้อนเลยนะครับในประเทศพม่านะครับที่ผมได้มาออกก็ หลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือนแล้วนะครับขออภัยที่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่รอคอยผมมาออกข่าวนะครับในวันนี้ก็มาเจอกันอย่างคุ้นเคยแล้วนะครับก็มีข่าวหลายประเด็นนะครับที่ในประเทศพม่าผมไม่ได้มาออกนะครับวันนี้ก็ผมจะมาออกให้พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์ที่เกิดการสู้รบกันในประเทศพม่าหรือในรัฐกะเหรี่ยงและรัฐฉานนะครับในวันนี้ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่กองทัพกายก็มีพวก ทหารพม่านะครับลาดตระเวนเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นนะครับก็ภายทหารพม่านั้นก็ได้ยิงพี่น้องประชาชนเสียชีวิต2รายและบาดเจ็บอีก5รายนะครับ ฝ่ายพี่น้องประชาชนก็ได้ อพยพหนีกันออกหมู่บ้านไปอยู่ตามป่านะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นยิงพี่น้องประชาชนนะครับก็ไม่เว้นหน้าใครนะครับมาในวันนี้ก็ได้เกิดการปะทะกันนะครับก็ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนกลุ่ม PDF ก็ได้ดักระเบิดไปตามกลางถนนนะครับก็ทำให้ขบวนรถของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายได้เสีย หลักไป2คันนะครับทำให้ฝ่ายพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นเสียชีวิตไป4รายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าทุ่นระเบิดของกองกำลัง PDF หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนั้นเพราะว่า ไทยถังแก๊สนะครับบรรจุระเบิดนะครับก็ทำลายของ ขบวนรถของพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านะครับในวันนี้ในพื้นที่กองทัพกายหรือเขตเวียนมาปิ่นนั้นก็ได้มีการซุ่มยิงกันกับ กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพพม่าไม่พอใจนะครับไล่เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่เป็น หลายร้อยนายทีเดียวนะครับในวันนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ไม่กล้าอยู่นะครับก็ไล่ หนีกันไปอยู่ตามป่านะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้น ไปรังแกพี่น้องประชาชนและกดขี่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับที่ผ่านมาก็เช่นกันนะครับที่ผมไม่ได้มาออกเพราะว่าติดธุระอยู่ต่างประเทศนะครับก็วันนี้ก็กลับมาใหม่แล้วนะครับ กลับมาที่รัฐฉานนะครับรัฐฉานก็ได้มีแผนการของฝ่ายกองทัพพม่านะครับไทยใหญ่ด้วยกันหรือกองกำลังต่างๆที่ติดอาวุธในรัฐฉานนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นหลายๆจุดนะครับแต่ว่าเรื่องของการยิงกันนั้นก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับก็ได้ทำให้พี่น้องประชาชน ได้หวาดกลัวนะครับก็ได้หนีออกหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับก็มาในวันนี้ก็ยังไม่ยุติความรุนแรงได้นะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็ยังวางแผนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้หวาดกลัวกัน และอพยพหนีมาทางใต้ และภายกองกำลัง SSPP หรือกลุ่มไทยใหญ่พวกเดียวกันก็ได้ล่ากองกำลัง RCSS/SSA ของเจ้าศึกรัฐฉานใต้อยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเป็นแผนการของพวกกบฏมินอ่องหล่ายหรือกองทัพพม่านั่นเองนะครับ แล้วกองทัพพม่าก็วางแผนให้ อาสาสมัครหรือ SSPP หรือกองกำลังต่างๆ ที่อยู่ภาคเหนือให้ไปรบกับพี่น้องกะเหรี่ยง ทางตะวันออกนะครับ แต่ว่ากองกำลังรัฐฉานเหนือต่างๆ นั้นไม่ยอมนะครับ แต่ไล่มีกองกำลังอาสาสมัครนะครับ ก็ได้มารบเองนะครับ ก็มารบทางพี่น้องกะเหรี่ยงแดง หรือพี่น้องกะเหรี่ยง KNU KNLA อยู่เป็นระยะระยะนะครับ ก็เป็นแผนการของ มันหมูทอดหมูนั่นเองนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นจะใช้แผนการอย่างนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ข่าวอะไรมามากมายนะครับ ก็ขอ ขอบคุณที่พี่น้องรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอย่างคุ้นเคยแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่พี่น้อง ที่ติดตามผมและที่รับชมผมอยู่ตลอดนะครับ สวัสดีครับ